รวมกำลังตั้งมั่น จะสามารถป้องกันขันแข็ง ถึงแม้ว่าศัตรูผู้มีแรง มายุดแย่งก็จะประลาดไป
สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง ที่มีจิตใจต่อสู้อันเข้มแข็งและที่เคารพรักยิ่งทุกทุกท่านครับ วันนี้แต่แรก ตั้งใจจะมาเล่า กระบวนการการต่อสู้ที่ยาวนานของเรานั้นนะฮะว่าเราต่อสู้มาได้เพราะอะไรแต่ เปลี่ยนเรื่องครับวันนี้ไม่เอาแล้วครับจะด่าสวลูกเดียวครับ ขออภัยนะครับสวที่ดีๆก็มีแต่ส่วนใหญ่มัน พูดไม่ออก พูดไม่ออก มันเยอะคำหยาบคำชั่วคำเลว ที่จะพูดถึงพฤติการของสวในวันนี้มันมีมากมายครับพี่น้อง เริ่มต้นสวนี้มีคนส่งไลน์มาว่าแปลว่าสวะครับพี่น้อง สวะคือวัชพืชที่ลอยไปตามน้ำไร้ประโยชน์ขวางคลองปิดกั้นทางเดินทางน้ำครับพี่น้อง ตัวอะไรบ้างที่มันลอยไปตามน้ำ อะไรบ้างที่เป็นก้อนๆที่พี่น้องไปนั่งเช้าๆแล้วลอยไปตามน้ำ นั่นแหละครับสวะ สวะ ขยะ อุจจาระอ่า โอ้ ผม เดินไปกับกำนันเมื่อตอนบ่ายสองโมงกว่าๆ จากตึก สันติไมตรีทำเนียบประชาชน เราก็เดินไปท่ามกลางเสียงร้องต้อนรับของประชาชน ทุกคนมีสีหน้ามีความหวังว่า วันนี้บ่ายนี้เย็นนี้ เราน่าจะได้เห็นผู้แทนปวงชนชาวไทยที่ทำหน้าที่เพื่อปวงชนชาวไทยคือสวสมาชิกวุฒิสภา หลายคนนะฮะทานโทษเล่นพนันกัน อ่า บอกว่า สิบต่อหนึ่ง หรือว่า อะไรนะเอาขี้หมากองเดียวเนี่ยสวไม่มีทางทำอะไรได้ไม่มีทางทำอย่างที่ประชาชนคาดหวังได้ วันนี้วันหวยออกเขาเล่นหวยสวครับพี่น้อง เล่นหวยไอ้พวกสวะนี่แหละ เขาบอกว่า มันพึ่งไม่ได้แน่นอน ตั้งแต่บ่ายสามโมงแล้วครับออกมาส่วนใหญ่ว่าสวนั้น กำลังได้กินของว่างกินขนมพุงโตพุงกลาง มีข่าวซุบซิบร่ำลือมาตั้งแต่สิงคโปร์บอกว่าขณะนี้มีการเบิกเงินออกจากบัญชีประมาณ หกถึงเจ็ดพัน ล้านบาทครับพี่น้อง คำนวณง่ายๆมันซื้อสวะสักเจ็ดสิบกอง กองละเท่าไหร่ครับหนึ่งร้อยล้านครับ คือได้ไปคนละหนึ่งร้อยล้านครับ ไม่ใช่ซื้อเพื่อ โหวตวันนี้นะครับไม่ใช่เพื่อแต่ว่า ถ้าเราฟังที่สวแถลงออกมา เขาจะต้องมีการเตรียมการในการเปิดสภาวิสามัญแล้วก็จะไปโหวตเลือกนายกในวันเลือกนายกนั่นแหละ มันจะมี การโอนเงินเข้าบัญชีครับพี่น้อง อันนี้ผมกล่าวหานะครับอันนี้ผมกล่าวหาความเป็นจริงเป็นอย่างไรนั้นไม่ทราบ มันกล่าวหาด้วยความโกรธความเจ็บใจความแค้น ถมน้ำลายดีกว่า ถุย มันเหลือทนครับพี่น้อง มันได้ยินข่าวมาอย่างนี้มันยิ่งเสียใจ เราเลือกตั้งสวไปทำไมเรามีสวไปทำไม มันมีประโยชน์อะไรครับพี่น้อง เดี๋ยวการประชุม ที่กำนันอาจจะต้องถามความเห็นเครือข่ายต่างๆพวกเราเครือข่ายวิชาการผมคนหนึ่งละครับจะขอเสนอไม่ให้มีวุฒิสภาครับพี่น้อง วุฒิสภาอย่างนี้อยู่ไปก็ไร้ประโยชน์อยู่ไปก็ไร้ค่าอยู่ไปก็ไม่มีความหมายไป ไป ไป ไปเสียให้พ้นจากส้นตีนของเราครับพี่น้อง ดีนะ วันนี้กำนันประกาศเมื่อตอนเย็นหลังจาก ได้ ระบายอารมณ์ให้พวกเราส่วนหนึ่งแล้วบอกว่า ขอให้สงวนส้นตีนของเรามารวมกันที่นี่ถ้าไม่สงวนไว้นะครับผมว่าพี่น้องเราบุกเข้าไปในสภาแล้วครับ โอ้ นึกว่าจะได้ด่าความระยำแค่ระบอบทักษิณ บัดนี้ระบอบทักษิณมันได้นำความระยำเข้าไปในรัฐสภาของเราแล้วครับพี่น้อง ขอให้จับตาดูให้ดีๆ วุฒิสภานั้น มีขึ้นมาเป็นครั้งแรก ในพศ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ เขาไม่ได้เรียกว่าวุฒิสภาหรอกครับ เขาเรียกว่าพฤฒิสภาพอพานรอหรือตอเต่าพฤฒิแปลว่าคนแก่ครับพี่น้อง ที่จริงเขาให้เกียรติ รัฐธรรมนูญสองสี่เก้าศูนย์นั้นบอกว่ามีพฤฒิสภาเพื่อที่จะเป็นพี่เลี้ยงเป็นผู้กลั่นกรองกฎหมายเป็นคนที่คอยให้คำแนะนำ ให้สสสภาผู้แทนราษฎรนั้นทำงานให้รอบคอบเป็นการตรวจสอบกัน แต่ว่าประเทศไทยเราสว ได้กลายเป็น สถานที่ต่ออายุของข้าราชการเกษียณครับในยุคแรกๆคือข้าราชการพอเกษียณออกจากศูนย์ราชการปุ๊บเขาก็ให้เป็นวุฒิสภาเป็นรางวัลสำหรับใครที่ ดมก้นเลียตูดรัฐบาลครับพี่น้อง นี่มันกำลังจะกลับเข้ามาวงจรเดิมแล้วมันกำลังจะกลับเข้ามาวงจรเดิมแล้ว สังเกตปากสวตอนนี้ถ้าเผื่อเราไปดูใกล้ๆนะครับมีเส้นขนติดเยอะแยะไปหมด ไม่รู้ไปติดขนหรืออะไรมา หนวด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  <laughs> อย่าคิด อย่าคิดผมไม่ได้ลามกผมไม่เคยหยาบคาย <laughs> หนวดติดปากมั้งเออแต่ขนมันไม่ใช่ <laughs> สว เรามีมาแล้วหลายยุคหลายสมัยแต่ก่อนนั้นแต่งตั้ง มาโดยตลอด นะเพิ่งจะมามีเลือกตั้งกันครั้งแรกก็ สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ตามรัฐธรรมนูญ สองพันห้าร้อยสี่สิบ ก่อนหน้านั้น วุฒิสภาหลายยุคหลายสมัยอย่างที่ผมบอกว่าเป็นการให้รางวัล กับคนที่ประจบประแจงสภรัฐบาล เป็นการให้ สิทธิพิเศษแก่คนที่เป็นริ้วล้อบริวาร ที่จริงการแต่งตั้งโดย สภาที่จากการเลือกตั้งก็มีหลายครั้ง ครั้งหนึ่งจำได้ไหมครับสมัยไอ้เตี้ยบรรหารสุพรรณบุรี มันตั้ง ช่างตัดผมเป็นสวด้วย มันตั้งคนหิ้วกระเป๋าเป็นสวด้วย คนขับรถ ของนักการเมืองบางคนก็เป็นสวด้วย ห่วยแตกทั้งนั้นเลยครับสว บางสมัย เป็นรางวัลให้กับทหารที่ร่วมปฏิวัติ เป็นรางวัลให้กับ ทหารที่มาช่วยในการล้มล้างรัฐบาลพลเรือน แล้วรัฐบาลทหารที่ครองอำนาจต่อมาก็ตั้งทหาร บางสมัยนั้นมีทหารเป็นสวถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับพี่น้อง ที่จริงวันนี้ตั้งใจจะมาด่าทหารเลยแต่ไม่เอาละด่าสวลูกเดียวด่าสวลูกเดียวมีคำสั่งมาจากมวลมหาประชาชนให้ด่าสวลูกเดียว พี่น้องครับ สมาชิกวุฒิสภา ในระบบ ของไทยที่เราเลือกให้เป็นระบบสองสภานั้นนะครับ ก็เพื่อที่คอยตรวจสอบ ถ่วงดุลซึ่งกันและกัน รัฐธรรมนูญ สี่สิบ ก็เขียนออกมาชัดเจน และเราก็สืบทอดไว้ในรัฐธรรมนูญ สองพันห้าร้อยห้าสิบ สวปี สี่สิบสาม นะฮะมาสิ้นสุดแล้วเลือกใหม่ปี สี่สิบเก้า เราเห็นแล้วว่า คนที่เป็นสวต่อมานั้นล้วนแต่เป็นลูกหลานผัวเมียของสวชุดก่อนเขาเรียกสภาอะไรนะครับสภาหมอนข้าง สภาผัวเมีย สภาเก๊ก สภาโชว์เออไม่รู้จะด่าว่ายังไง แล้วเราก็มาแก้ในรัฐธรรมนูญ ห้าสิบ นะครับเพื่อที่จะป้องกันไม่ให้มีสวแบบนั้น แต่ว่า เห็นได้ชัดเจนครับจากการเลือกตั้งสวครั้งล่าสุดนั้นที่เราได้สวเลือกตั้ง เข้ามานะฮะ เจ็ดสิบเจ็ดคนนั้น พี่น้องว่ามีใช้ได้สักกี่คนครับ ถ้าเห็นปรากฏการณ์วันนี้ใช้ไม่ได้ทั้งหมด ไม่ว่าเลือกตั้งหรือแต่งตั้งครับพี่น้อง ที่จริงเราคาดเดากันแล้วนะครับว่า เราคุยกันมาสองสามวันแล้ว ว่าเราจะรอคอยหวังพึ่ง สมาชิกวุฒิสภาในการที่จะหานายก เสนอนายกทูลเกล้า ถวายชื่อนายกที่เป็นนายกของประชาชนนายกคนใหม่ หรือนายกที่มีอำนาจเต็มเราคิดมา สามสี่ วันแล้วครับพี่น้อง เราให้โอกาสวันนี้นะครับว่าที่เราไป ที่สภา นะตั้งแต่วันที่เลือกประธานสภานั้น เราไปยื่นข้อเสนอท่านกำนันไปนั่งจับเข่าคุย แล้วไม่รู้จับอะไรอีกนะครับนั่งใกล้ชิดกันมาก แต่นั่นแหละครับ รับปากสังยิงสัญญาเป็นมั่นเหมาะ พูดจากันไพเราะเพราะพริ้งรับปากกันอย่างดี แต่ออกมาอย่างนี้เขาถือว่า เป็นอะไรครับพวก หน้าไหว้ หลังหลอกครับพี่น้อง น้ำบนใบบอนยังไม่กลิ้งเท่านี้เลยครับ วันนี้ได้เห็นพวกคนบอนบอนแบบสวกลิ้งบนถนนบนน้ำตาของมวลมหาประชาชน ดูมันทำกับพี่น้องเราพี่น้องเรานั่งมาสู้มานอนมา อยู่ที่นี่หลายที่หลายทางเป็นเวลาเกือบสองร้อยวันคิดดูสิครับพี่น้องมันเห็นไหม ว่าเราลำบากตรากตรำ ทรมานทุกข์ร้อนแค่ไหนแล้วมันทำให้เราแค่นี้เหรอครับพี่น้อง ผมเคยพูดอ้างคำของท่านตุลาการศาลรัฐธรรมนูญว่า เมื่อหมายถึงคนทั้งหลายเนี่ยครับข้าราชการผู้ใหญ่ กล้าที่จะรับเงินเดือนของประชาชนจากภาษีของประชาชนก็ต้องกล้าที่จะ ผมเขียนบทความไว้เมื่อตอนเช้า จะลงวันอาทิตย์นี้นะครับโฆษณาให้หน่อยก็ได้หนังสือพิมพ์โพสต์ทูเดย์ฉบับวันอาทิตย์ ผมเขียนเลยว่า งานเนี่ยเรา ให้ คนห่วยห่วยซ่อมบ้านซ่อมเมืองของเราครับพี่น้องก็คือ สภาคนแก่วุฒิสภาวุฒิสภานี่แหละครับ ผมเขียนว่า สภาชุดนี้เต็มไปด้วยความกลัว ความกลัวประการแรกคือกลัวไม่ได้เป็นสวกลัวไม่ได้เป็นประธานวุฒิสภาครับพี่น้อง ไหนๆกูก็ถูกสรรหามาแล้วเหลือเวลาอยู่อีกนิดเดียว และก็ ยังไม่เคยมีตำแหน่งใหญ่โตประธานวุฒินี่มันใหญ่เหลือเกินอยากเป็นเหลือเกิน ขอกูเป็น สักไม่กี่เดือนก็ยังดี นี่คือความกลัวประการแรก ความกลัวประการที่สอง จะเห็นว่ามันอ้างกฎหมายมันว่าโน่นว่านี่โอ้ยไม่ได้ เดี๋ยวจะผิดกฎหมายค่อยๆไปตามขั้นตอนยังไม่ได้รับการโปรดเกล้าอย่างเป็นทางการ มันอ้างกฎหมายเพื่อเอาตัวมันรอดมันกลัว ไม่ ได้รับใช้หรือว่าได้อยู่ในตำแหน่งที่มันอยากได้ครับพี่น้อง มันประกาศว่ามันจะรับใช้ พี่น้องแต่ที่จริงคือมันรับใช้ตัวมันเองผลประโยชน์ของมันใช่ไหมครับ ความกลัวอีกประการหนึ่งครับพี่น้องอันนี้สำคัญ ก็คือ กลัวอำนาจอิทธิพลของไอ้หน้าเหลี่ยมของไอ้ระบอบทักษิณ มันมีการหมายหัวมันมีการขู่คุกคามกันมันบอกว่าจะมีการจัดการกับคนที่ ต่อต้านระบอบทักษิณ พวกสวด้วยถ้าเผื่อใครไม่ได้อยู่ ข้างเขา ข้างมัน พูดเขาเพราะไป มันก็จะจัดการเป็นรายบุคคลอย่างที่มันทำกับหลายๆคนพวกเรานั่นแหละครับ เพราะฉะนั้น ความกลัวนี้ ถ้าเป็นภาษาลิเกเขาเรียกว่า กลัวตายเสียดายชีวิตใช่ไหมครับอาเอิงเอย มันเล่นลิเกหลอกเราทั้งนั้น มันกลัวตายเสียดายชีวิต เมื่อวานนี้มีข่าวออกมาใหญ่โตว่าจะไอ้เหลิมไอ้เหลิม บอกจะส่งพลล่มป่าหวาย ป่าอะไรก็ไม่รู้เนี่ยนะครับเข้ามาจัดการโรยตัวลงมาจากเฮลิคอปเตอร์ พลล่มผมว่าไม่มีพลลิงมากกว่าลพบุรีนั่นน่ะ เออ ผมท้าเลยครับว่า ถ้ามาจัดการกับพวกเรา นะครับ มันจะเป็นการเรียกแขกและก็ทำให้พวกเราออกมาต่อสู้กันหนักแน่นยิ่งขึ้นใช่ไหมครับพี่น้อง อย่างที่กำนันผู้ใหญ่สาธิต บอกว่า กรณีของอาจารย์สมบัติธำรงธัญวงศ์ ถูกส ดี เอส ไอ จับนั่นนะครับ แล้วก็พอจะไปขอศาลในการที่จะควบคุมตัวก็คือเอาไปขังเนี่ย ศาลบอกว่า ทำไม่ได้ ศาลด่ากลับด้วยนะครับว่าคุณมาหลอกศาลด้วยหรือ เขาด่าสุภาพสุภาพแต่ผมแปลออกมาอย่างเงี้ย เพราะนั้น ถ้าเป็นไปได้นะครับ ขอให้ พวกเราทั้งหลาย กันทั่วประเทศที่มันหลอกลวงศาลหลอกลวงประชาชนกล่าวหาให้การเท็จตั้งข้อหาเท็จกับประชาชนครับพี่น้อง เอามันทั่วประเทศเลย พี่น้องครับ ในการปฏิรูปการเมืองปฏิรูปประเทศของเรานั้น เราเห็นวันนี้แล้วอย่างที่ผมพูดตอนแรกว่า ถ้าเผื่อ สภา วุฒิสภาที่ ในรัฐธรรมนูญก็บอกว่าเป็นตัวแทนของปวงชนชาวไทย แล้วมันไร้น้ำยาทำได้แค่นี้เมื่อปฏิรูปเมื่อใด จะเอาสภานี้ทิ้งไปเลยดีไหมครับ ขอมติจากพ่อแม่พี่น้องเป่านกหวีดไม่เอาสวเป่านกหวีดครับไม่เอาสว อย่าอยู่ให้รกโลกอย่าอยู่ให้รกประเทศไทยอยู่ไปใหญ่ไร้ค่าไร้ความหมายสวสวะครับพี่น้อง ย้ำอีกทีสวคือสวะสวคือสวะครับ พี่น้องครับ อย่างที่ผมบอกแล้วว่าที่จริงวันนี้จะ ตั้งใจแต่แรกที่จะมา พูดถึงพวกข้าราชการที่ ยังงอมืองอเท้ารับใช้ ไม่งอมืองอเท้าไม่มารับใช้ประชาชนแต่ไปรับใช้ระบอบทักษิณ ก็เช่นเดียวกันกับสว ผมจึงอยากจะฝากกลอนนี้นะครับ ไว้ให้กับทั้งสวและข้าราชการผู้ใหญ่ต่างๆเพื่อให้รู้ว่า ท่านจะเลือกอยู่ฝ่ายไหน ข้าราชการผู้ใหญ่ทั้งหลายเอ๋ย หวังให้ท่านเปิดเผยอยู่ข้างไหน จะอยู่ข้างมวลชนมวลชนปวงคนไทย หรือหรือข้างคนจันไรเป็นไข่ดัน พี่น้องรู้จักไข่ดันไหม มันอยู่ข้างอะไรครับ เออข้างตรงนั้นแหละ เออจะอยู่ข้างมวลชนปวงคนไทย หรือข้างคนจันไรเป็นไข่ดัน มันกินภาษีเราจะเป็นพี่น้อง จากภาษีเหงื่อใครไทยทั้งชาติ ส่งท่านให้สู่อำนาจเสวยสวรรค์ มันได้เติบใหญ่เพราะเงินภาษีเราครับพี่น้อง เฝ้าหล่อเลี้ยงเพียงพ่อแม่แต่ในครรภ์ เราเลี้ยงมันเนี่ยตั้งแต่มันจบปริญญาตรีปริญญาโทอายุยี่สิบสาม ยี่สิบสี่จนมันอายุหกสิบเหมือนพ่อแม่เลี้ยงลูกใช่ไหมครับพี่น้อง เฝ้าหล่อเลี้ยงเพียงพ่อแม่แต่ในครรภ์ พอเติบใหญ่กลับหันไปซบบานบัดซบครับพี่น้อง ทีนี้ฝากให้คิดนะครับท่านสวท่านผู้ใหญ่ข้าราชการทหารตำรวจ ทั้งหลาย ขอให้คิดให้ดีๆว่า จะร่วมชั่วให้ผู้คนด่าปนปี้ จะร่วมชั่วหรือ หรือร่วมทำความดีให้ลูกหลาน จะร่วมชั่วหรือร่วมดี เป็นตำหนิ ให้เขาติด่าประจาน หรือตำนานประดับไทยไปนิรันดร์ คิดให้ดีครับว่าจะร่วมดีหรือร่วมชั่ว จะเป็นตำหนิหรือเป็นตำนานถ้าอยากเป็นตำนานออกมาสู้กับเราออกอยู่ไปอยู่เคียงข้างเราเพื่อไปสู่ชัยชนะของมวลมหาประชาชนขอบคุณครับพี่น้อง